สวัสดีจ้า ยายตู่สิพาเฮ็ด ขิงดองค่ะ ขิงดองเราต้องปอกเปลือกค่ะ ปอกเปลือกออก ดองไว้ถ้ากินกับหยังก็แซ่บ ยายตู่สิมา ดองให้เบิ่งค่ะ คลิปยาวเลยค่ะ เบิ่งให้แหน่เด้อ เบิ่งให้ยายตู่ให้จบในคลิปยาว เพราะว่าท่านคลิปเฮ็ดสูตรจั่งซี้ล่ะค่ะ มันสิยาว คันเฮาเป็นคลิป นั่น มันก็สิบ่ยาวคือคลิป ล้างมาแล้วค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ นี่จะได้แบบนี้ หลายเติบอยู่ จะได้ออกมาแบบนี้ก็จะฝานนะคะ จะฝานบางๆนะคะ ฝานเอาที่เฮาแบบมักไหมคะ เฮาจะมักแบบใดก็ได้ ฝานแบบหนาแบบบางได้หมดค่ะ อันก็เอาขิงอ่อนด้วยค่ะ ฝานค่ะ อันนี้น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า สิแช่ไอ้นี่ สิแช่ไอ้นี่ไว้ค่ะ น้ำเปล่าแล้วก็เกลือ เกลือนี่ใส่ซื่อๆหรอกค่ะ แล้วก็มะนาว บักนาว2ฝาค่ะ แช่ไว้ เพื่อลดความเฟือน หลายเราก็เติมน้ำ แบ่งปันสูตรคือเก่าค่ะ สิมาเฮ็ดสูตรน้ำดองขิงนะคะ ดองขิงนะคะ ต้องใส่ น้ำเปล่า600 ml หรือขวดหนึ่ง เทลงไปเลยค่ะ น้ำส้มสายชู2ถ้วยตวงค่ะ2ถ้วยตวง อันนี้ต้องเอาไปต้มก่อนด้วยค่ะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะ น้ำตาล300กรัม หรือว่า3ขีด นะคะ ต้องเอาไปต้มก่อนด้วยค่ะ เกลือก็ใส่คือกันค่ะ เกลือ ประมาณ5ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ว่าเกลือสิใส่สุดท้ายต้องเคี่ยวน้ำซะก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ ส้ม ส้มให้ จับเลยครับ เอาลินนา
น้ำดองเป็นหยังคือเป็นสีนี้วะติ คือใส่น้ำ
ไก่ลูกก็ไม่ไก่ เรื่องอะไร